มันเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้เหรอ มาเร็ว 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 นู่นไหนไก่กุ๊กกู ไก่กุ๊กกู นู่น นู่น ไก่กุ๊กกู
เต็มเต็มบ้านเรา ไก่กุ๊กกูเต็มเต็มบ้านเรา
นู่นว่าไก่ นู่นว่าไก่ ไก่ ไก่ ไก่
ไก่มันอยู่หลังบ้าน ไอ้มันเป็นแบบนี้เลย
ฮะ
นี่จะดังพอ
เดี๋ยวมันร้อนหลาวโทรศัพท์ พอแล้ว พอแล้ว นี่ให้น้องเลย ให้น้องเลยไก่ จ้ะ มาไหนเร็ว มาไหนเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวเก้าอี้มาเลย เออ กี่ เอ้ย เช็ดน้ำมูกก่อน
โรงพยาบาลนะ
หลังบ้านมีเก้าอี้เหรอ นี่มาไหน อันมาไหนก่อนนี่ ดูน้ำลายดิ ลูกไก่ ไก่มาเลย ไก่เร็ว มาไหนเร็ว มาไหนเร็ว เอ็ดมานี่นะ มาเร็ว มาเร็ว ชม มาชม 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 มาเร็ว แต่ที่มาเร็ว แต่ไม่ที่อ่ะ มาเร็ว มาเร็ว จ๊ะเอ๋ ไหนน้องใบวะ เอ้ย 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 เอาไป ไป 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 ในสั้นรองเท้าหลุดไหมนั้น โอ้ย เมื่อปีบัวเปียวเก้าอี้มา ให้ไหนดูรองเท้าไว้ดิ อ๋อ เดี๋ยวโบนเร็ว เดี๋ยวโบนเร็ว ให้ไหน โอ๊ย ให้ปีโบน ให้ปีโบน ทำไมมามันทำปุ๊บ แต่ว่าเก้าอี้แตกนั่นมือ
แตก
นั่งได้เหรอ หนีบตูดนะ เอา มันหนีบตูดโบแต่เดี๋ยว
ไม่มี ไม่มี
เอาหนังได้ เออ หนังเป้าน้องตะกันนั้น อย่าเอาข้าไปวางบนเก้าอี้น้องตะเร็ว ไก่กุ๊กกู กุ๊กกู เรียกไก่ เรียกไก่ไหมน้องเร็ว
แล้วมันเดินไม่ได้อะ
มันไม่ค่อยที่บนดินนี่ วันนี้ไม่มีหมอกเลยอะโบเด้อ
ไม่มีหมอกเลย ฟังเพลงนี่ไหม
วางเพลง <laughs> เออวางเพลงเลย
มันมีหม้อเหรอฟังเพลง ตรงนู้นมันมีหม้อกลัว
ฮะ
ตรงนู้นมันมีหม้อนิดเดียวเอง
ตรงไหน
นิดเดียวอ่ะมันมีนิดเดียวเดียว ตรงนี้หม้อไม่เยอะ
จริงเหรอ
เดินตรง
นู่นไก่มันไปจิกข้าวยานู่นเห็นไหมนู่น
ฮะ
ไก่มันไปจิกข้าวยา
ไหน
นู่นไก่อยู่นู่นไก่นู่นไก่ไปจิกข้าวยานู่นเลย
มันจิโอ้ไก่มันเอาว่างไหมอะวะ
นั่นนะ ไปได้ที่ไก่ที่ไปดูมันไปจิกข้าวเราเร็ว
ฮะ
ไปจิกไก่ที่ยาที่เร็วนะ
เดี๋ยวก็ไม่รู้วะ
ใส่รองเท้าก่อนเร็ว แต่เหยียบขี้วัวนะถ้าไม่ใส่รองเท้ามัน
ไปเหยียบขี้มั่ว
ไปละใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ใส่ทองไม่ทีบรถล่ะเห็นปกติอยู่บนบ้านหนองทีบนู้ อ่ะมา ไปเลยมาไปโอ้อย่าไปอามาเลย
ไปไป
เอ้ไปดูไปดูไปดู ไปเร็วอย่ามาน้อง
แม่ยังไง
โอ้ยเน่นะ จับไหนก่อนค่ะจับไหนก่อน กันกัน โอเค
ได้
อ่ะ มัวจังบด อย่าข้าไปเยี่ยมบัญชีรถเข็นน้องเลยน้องพอได้
เอ๊ะ
ลากไปมา
น้องไม่ได้อยากมันมันบ้านนะมันกินมันเอาไปเลย โอ้ ตรงมันบอดีนะ
มันปล่อย วันนี้ไม่มีหมอ
วันนี้ ไม่มีหมอ